พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ยามจิตตกให้ยกจิต หนึ่งในวิธียกจิตก็คือการสวดมนต์และมนต์ที่เหมาะที่สุดที่จะนำมาสวด ในยามที่โลกกำลังเผชิญกับไวรัสโควิด สิบเก้า ก็คือรัตนสูตรหรือรัตนปริตร อันว่าด้วยการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยซึ่งเป็นพระพุทธมนต์ที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้พุทธสาวกนำมาสวดในคราวที่เมืองไผ่สาลีตกอยู่ท่ามกลางวิกฤตการณ์เลวร้ายเหมือนในยุคปัจจุบันของเรา เมื่อพระสงฆ์สวดมนต์บทนี้และประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วสถานการณ์ก็คลี่คลายดีขึ้นตามลำดับ กล่าวกันว่าผู้ที่สวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยย่อมได้อานิสงส์สี่ประการด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ระงับความสับสนวุ่นวาย สอง ก่อให้เกิดความสบายแก่ดวงจิต สาม ชุบชูชีวิตให้สดชื่นรื่นเย็น และสี่ หากสวดให้เป็นก็อาจจะเห็นธรรม ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราสวดมนต์ไม่ใช่เพื่อรักษาโรคทางกายแต่เราสวดมนต์เพื่อรักษาโรคทางใจ เมื่อใจสงบใจสะอาดใจสว่างความวิตกกังวลเกินความเป็นจริงก็จะลดน้อยถอยลงสติปัญญาจะแจ่มชัดมองเห็นวิวัฏที่อยู่ท่ามกลางวิกฤตตามความเป็นจริง เมื่อปัญญาเข้ามาประจำการโรคภัยก็จะอันตรธานเพราะอานุภาพของปัญญา
ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสังเยสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอาทิตถาคเตนะอิดัมปิบุญเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิรากังอมตังปณีตังยดาชกาสักกยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิดัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมบุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิยติอิดัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุงกลาอัตถสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุกานิหุนติเตดักขิเนยาสุกตัสสะสาวกาเอเตสุดินนานิมหัพพลานิอิดัมปิสังเฆ รัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาดันเหนะนิกามิโนโกตมสาสนังวิเตปฏิปัตตาอมตังวิไกยะรัตถามุทานิบุติปุญจมานาอิดัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตกิตายติเกภวัสมิงเตขีนวีจาอวิรุณหิชันดานิบันติทีรายทายังปฏิโปอิดัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ